สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสังคมศึกษา วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมกันเลยนะคะ
นักเรียนทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่วิชาสังคมเนาะนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของพระพุทธศาสนาในมาเลเซียนะคะ พระพุทธศาสนาในประเทศมาเลเซียเนี่ยนะคะเข้ามาพร้อมๆกันนะคะกับประเทศอินโดนีเซียนะคะเนื่องจากว่าทั้งสองประเทศนี้เนี่ยนะคะเขามีอาณาเขตที่ติดต่อกันนะคะก็เลย เวลาที่พระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้ามาเนี่ยนะคะก็ เผยแผ่เข้ามาทั้งทั้งสองประเทศนี้ในเวลาที่ใกล้เคียงกันนะคะ มีหลักฐานที่พบเนี่ยนะคะจะเป็นพระพุทธรูปสำริดนะคะที่สำรวจพบในบริเวณอาคารที่อยู่ริมฝั่งของแม่น้ำบูจังนะซึ่งอยู่ในรัฐไซบุรีนะคะซึ่งหลักฐานชิ้นนี้ชิ้นนี้เนี่ยนะคะพอที่จะยืนยันได้ว่าพระพุทธศาสนาเข้ามาในประเทศมาเลเซียในราวพุทธศตวรรษที่เก้าถึงสิบนะคะศตวรรษคือเท่าไหร่นะ คือหนึ่งร้อยปีใช่ไหมคะอ่าศตวรรษคือหนึ่งร้อยปี ในระยะแรกเนี่ยนะจะเป็นพระพุทธศาสนา นิกายเถรวาทนะคะแต่ต่อมาจะเป็นพระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะที่เข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่บริเวณตรงนี้ ต่อมาในราวพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะคะกษัตริย์มลายูแห่งอาณาจักรมลากานะคะอาณาจักรมลากาที่มีกษัตริย์ปกครองนี่แหละนะเขาก็ได้ ละทิ้งนะคะ ความเชื่อในเรื่องของพระพุทธศาสนาแล้วหันไปนับถือศาสนาอิสลามนะคะเนื่องจากว่าได้รับการเผยแผ่เข้ามาในช่วงนั้นด้วยนะคะกษัตริย์ก็นะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของความเชื่อนะหันไปนับถือศาสนาอิสลาม มีกษัตริย์องค์หนึ่งนะคะที่ชื่อว่าสุลต่านมันโมซานะคะซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้ผู้ที่มีความเคร่งครัดนะในศาสนาอิสลามก็มีการ นะคะให้ทำลายเรื่องของศาสนสถานในทางพระพุทธศาสนาจนหมดสิ้นเลยก็เลยทำให้พระพุทธศาสนานิกายมหายานในช่วงนั้นเนี่ยนะถือว่าสิ้นสุดลงนะคะ ต่อมาเนี่ยนะคะศาสนาอิสลามก็ได้เข้ามามีอิทธิพลแทนศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์แล้วศาสนาอิสลามเนี่ยก็กลายมาเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศมาเลเซียตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเลยนะคะ ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด มาเลเซียเนี่ยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษค่ะ ในช่วงที่ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษเนี่ยก็มีความพยายามที่จะนำพระพุทธศาสนาเนี่ย จากประเทศจีนเข้ามาเผยแผ่ในมาเลเซีย แต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลสำเร็จ จนกระทั่งมาเลเซียได้รับเอกราชจากอังกฤษนะคะ คณะสงฆ์จากหลายประเทศ เช่น จากประเทศไทย เมียนมา ศรีลังกา ก็มีการนำพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทเข้ามาเผยแผ่ ในช่วงนี้เนี่ยก็ทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยถือว่ามีการฟื้นตัวหรือว่าฟื้นฟูขึ้นมาบ้างนะคะ ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันการนับถือพระพุทธศาสนาในมาเลเซียเนี่ยจะมีอยู่ในเฉพาะของกลุ่มคนที่เป็นชาวจีน ลังกา เมียนมา แล้วก็ไทยนะคะ ถึงแม้ว่าพระพุทธศาสนาจะเป็นเพียงศาสนาของคนกลุ่มน้อยนะคะ แต่ว่าคนกลุ่มน้อยเหล่านี้เนี่ยเขาก็ให้การเอาใจใส่ทำนุบำรุงนะคะ เป็นอย่างดีเลยนะคะ ปัจจุบันก็มีวัดไทยที่สร้างขึ้นในมาเลเซียเนี่ยมีอยู่หลายวัดนะคะ เช่น วัดชัยมังคลารามบนเกาะปีนังนะคะ ในวัดเองเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของปูชนียสถานที่สำคัญสำคัญก็จะมีเช่น พระพุทธไสยาสน์เออนะคะ แล้วก็เป็นวิหารพระพุทธเจดีย์นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวใน ประเทศมาเลเซียนะคะ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะคะ นะสำหรับเนื้อหาเรื่องของพุทธศาสนาในประเทศมาเลเซีย คุณครูก็สรุปคร่าวๆนะคะ ได้ประมาณนี้เนาะนะ พวกเราก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันอีกครั้งด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับบทเรียนในวันนี้ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันอีกครั้งด้วยนะคะ
Dance like there's no tomorrow.